มาแล้วมาถึงแล้วนะครับถ้ำผาโค้งครับหรือถ้ำผาเจ็ดสีที่เขาเรียกกันนะครับ นี่ก็จะมีทางเข้าแล้วก็อุโมงค์เดินเข้ามา เป็นทางเล็กๆแบบนี้เลย เข้ามาก็จะเจอกับ ความอลังการของ ผาโค้งครับผาโค้งก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณสัก 20 เมตร แล้วก็ความยาวก็น่าจะประมาณสัก 80 เมตรนะครับ ผนังเขาก็จะเป็นผนังเรียบๆแบบนี้ ที่เขาเรียกว่าผาเจ็ดสีหรือว่าผาโค้งนะครับ ที่ ดูหาข้อมูลมาก็คือเกิดจากรอยตะไคร่แล้วก็รอยน้ำรอย หิน ที่เกิดขึ้นนะครับ เวลาแดดแสงพระอาทิตย์ส่อง หรือว่าแสงไรสาดเข้ามาบางมุมบางวันก็จะเป็น สีเป็นชั้นๆชั้นๆเรียงกันแบบนี้ ชาวบ้านก็เลยพากันเรียกว่าผา เจ็ดสีครับหรือผาโค้งนี่ความสวยงามก็จะ ประมาณนี้เลยนี่ใครมาที่ ถ้ำผาโค้งครับ ต้องแวะมาให้ได้นะครับ